วันนี้ผมจะพามาชมกระบะยอดฮิต Hilux Revo พร้อมฟรีชุดแต่งทั้งคัน จะหล่อและดีแค่ไหนตามมาชมเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับณพงษ์จากเต็นท์ SOMYONG CARCENTER อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับณพงษ์นะครับมีรถ มานำเสนอนะครับเป็นรถ ยอดฮิตเลยนะครับพร้อมชุดแต่งทั้งคันนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามณพงษ์มาชมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab J Plus นะครับตัวนี้นะครับมาดูเลยนะครับโฉมของเขานะครับกระจังหน้านะครับเป็นชุดของ ตัว J Plus นะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับชุดโครเมียมนะครับ โลโก้ สัญลักษณ์ Toyota นะครับตัวเบ้อเร่อเลยนะครับยังสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ ชุดตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับจากโรงงานเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าชุดนี้ณพงษ์มีอะไรแถมให้บ้างนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นะครับแม็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นยางแม็กเลสซิ่งนะครับ แปดสิบหก เอส นะครับ สองสี่ห้าทับสี่ห้า นะครับตัวนี้ขอบ สิบแปด นะครับมาพร้อมกับ แม็ก ที อี นะครับตัวนี้ณพงษ์แถมให้ไปฟรีๆเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไล่มาดูเลยนะครับสำหรับกระจกมองข้างเขานะครับตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับตัดกับดำนะครับไฟหูเลี้ยวนะครับอยู่ตรงกลางนะครับสัญลักษณ์ Hilux นะครับตัวนี้ยังสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับไล่มานะครับที่จับ เปิดประตูนะครับตัวนี้เป็นชุดโครเมียมนะครับตัดกับตัวรถนะครับและด้านข้างนะครับสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับยังไม่มีรอยเลยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราไล่มาดูด้านหลังเลยนะครับตัวนี้สำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้ที่เปิดกระบะท้ายนะครับสีดำนะครับมีสัญลักษณ์ Hilux Revo นะครับมาพร้อมกับตัวเปิดนะครับตัวนี้ตัดกับกระโปรงท้ายเลยนะครับเป็นชุดโครเมียมนะครับและมาพร้อมกับตัวค้ำนะครับตัวนี้ชุดแต่งตัวนี้ก็จะได้ไปฟรีๆนะครับพร้อมกับท่อนะครับ ทั้งใบเลยนะครับตัวนี้ได้ไปฟรีๆเลยนะครับลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้คุณภาพดีแค่ไหนนะครับ liner นะครับเป็น liner ใหม่เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้มาจากเดิมๆกับเจ้าของเดิมเลยนะครับยังไม่มีรอยบุบสลายเลยนะครับนั่นแสดงว่ารถคันนี้ไม่ผ่านการบรรทุกหนักมาแน่นอนสบายใจได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูห้องโดยสารกันนะครับว่ามีออปชั่นอะไรดีๆให้ท่านดูนะครับตามผมมาเลยครับอ่ะมาดูนะครับออปชั่นในห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าไล่มาดูเลยนะครับตัว ด้านข้างเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับอ่าแล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับมีโหมดปรับ พับได้นะครับเปิดได้โดยระบบไฟฟ้าเลยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย power สี่ก้านนะครับและยังมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็น Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับมีสามจุดเลยนะครับฝั่งพวงมาลัยและคนนั่งข้างและใต้เข่านะครับตัวนี้จะมีสามจุดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าตัวนี้ไฮไลท์อยู่ที่นี่นะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับคันนี้ค่อนข้างใหม่สมบูรณ์แบบเลยนะครับมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับคันนี้ไมล์ของเรานะครับเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับตัวนี้นะครับเป็นชุดเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับรองรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับต่อสาย อาร์ค นะครับหรือ ยู เอส บี นะครับและเชื่อมต่อกับบลูทูธได้เลยนะครับมาพร้อมกับ Air Manual นะครับสี่ระดับและเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้สี่ระดับนะครับมาพร้อมกับโหมดนะครับ Eco Mode และ Power Mode นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวมาดูเบาะนิดนึงนะครับตัวนี้ทรงสปอร์ตเลยนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำนะครับเดินด้ายสีขาวนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะครับอ่ามาดูห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้เบาะยังครับเจ้าของเดิมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยังใหม่กิ๊กนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงครับว่ามีอะไรดีๆให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับมาพร้อมกับระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับมั่นใจในการขับขี่แน่นอนนะครับและนะครับมาดูนะครับตัวนี้นะครับฝากระโปรงนะครับเป็นเม็ดอาร์คเดิมเลยนะครับแผ่นรองความร้อนนะครับก็ตัวเดิมโรงงานนะครับ ที่เพิ่มมาก็คือโช้คนะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้เหล็กค้ำยันนะครับเป็นโช้คเลยนะครับสำหรับฝากระโปรงหน้านะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดู ราคาค่างวดกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งนะครับอ่ะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ J Plus นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอ่ะณพงษ์เปิดราคาเลยนะครับคันนี้นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะครับณพงษ์มีโปรโมชั่นดีๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้นะครับฟรีดาวน์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสองขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับออกรถวันนี้นะครับผ่อนเมษายนเลยนะครับและดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับไฮไลท์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับพร้อมกับชุดแต่งทั้งคันนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโทรหาน้าพงษ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า ณพงษ์ยินดีรับใช้นะครับและยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับฝากทำสัญญาทั่วไทยจัดรถส่งมอบให้ทั่วประเทศนะครับผ่านทุกคันช่วยดันทุกเคสสำหรับท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนคลิปหน้าณพงษ์จะพามาชมรุ่นไหนติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ